ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมเพียวฟอร์ดจะพาลูกค้ามาชมทั้งสต็อก รถ ของฟอร์ดเรานะครับ เบื้องต้นดูนะครับว่า จะเป็นรุ่น XL Plus XLT Everest ที่พร้อมที่จะส่งมอบลูกค้าได้ แต่วันนี้พิเศษคือมาดูคันที่เราส่งมอบเลย เบื้องต้นคือตัว Wildtrak 149,000 คันนี้นะครับ แต่งเรียบร้อยแต่ลูกค้าคันนี้ว่าเน้นแต่งไม่เยอะ เอาแค่ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เลย เป็นกระจังหน้า FORD สีดำแดง แล้วก็ใส่ด้วยกรอบไฟหน้าที่เป็นคำว่า Ford Ranger มาดูด้านข้างอีกต่อไปนะครับ ด้านข้างก็คือคันนี้ยังอยู่สไตล์ของล้อเดิมรถในเมืองอยู่ ดูสวยบึกบึนสไตล์อเมริกันคือเป็นเจ้าซุ้มล้อหมุก6นิ้ว สีดำด้านตัดรถสีดำ และจุดต่อมาเพิ่มมิติของ สติกเกอร์คำว่า Ranger Wildtrak เข้ามานะครับ เพิ่มต่อด้วยสติกเกอร์สาดลายโคนด้านหลัง แล้วมาซูมด้านหลังนะครับว่า ด้านหลังคันนี้เราก็ยังเก็บรายละเอียดคือใส่หนึ่ง ฟอนต์ฟอร์ด FORD ตัดดำแดงเหมือนด้านหน้าเลย จะเป็นฝาครอบยาวอย่างนี้เลยนะครับ แล้วจุดต่อมาก็คือด้านข้างมาดูด้านต่อไปนะครับแล้วก็ไม่ลืมที่จะมีคิ้วกันสาด มือเปิดก็ใส่ แล้วมาชมภายในนิดนึงว่าจะสวยไหมครับ ภายในคันนี้ภายในคันนี้จะเป็นกล้อง ถอยหลัง และก็จะมีจอ 12 นิ้วนะครับ ตัวเจ้า Wildtrak เราก็ชมคร่าวๆไปแล้วว่ารถรุ่นนี้เป็นไง แล้วเราก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจหรือช่องยูทูบของเพียวฟอร์ดออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ